วันนี้ออยลี่จะเปลี่ยนบรรยากาศการกินสับปะรดจากผลไม้มาเป็นกับข้าวจานเด็ดเมนูนี้ทำไม่ยากค่ะ อร่อยมากอย่าบอกใครเลย
แรกที่ต้องเตรียมก็คือสับปะรดศรีราชา เดินตลาดมากว่าจะหาซื้อได้เป็นกิโลแล้วก็มาปอกเปลือกให้เรียบร้อยบังตาออกให้หมดด้วยนะ จริงบอกเลยการปอกสับปะรดเป็นอะไรที่ยากมากจะซื้อสำเร็จก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ต้องมาคัดงัดแงะแกะเกาปอกไปเนี่ยใช้เวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแน่ก็นั่นแหละค่ะ เพื่อความอร่อยของทุกคนรี่ทำได้อยู่แล้วจ้าเมื่อปอกเรียบร้อยแล้วก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆกะเอาว่าชิ้นพอดีคำนะคะหั่นเล็กจนเกินไปลาเอาไปอบแล้วอาจจะเละได้ จะใส่แกนหรือไม่ใส่แกนก็ได้นะ เอามาโชว์นะอดใจไม่ไหวฉ่ำเกินห้ามใจแอบกินไปชิ้นหนึ่งจากนั้นก็มาหั่นแครอทต่อปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆตามความอร่อยที่เราต้องการได้เลยค่ะแครอทก็อย่าหั่นเล็กเกินไปนะเพราะเวลาอบแล้วมันเละจะดูไม่น่าทานต่อมาพระเอกของเราในงานจะเบอร์หน่อยนะไม่ว่ากันซี่โครงหมูโอ้โหชิ้นใหญ่กันไปตามร่องเลยจ้าจากนั้นเราจะมาตำสามเกลอพริกไทยขาวตามชอบผักชีไม่มีรูปผักชีไปแทนละกันโป๊กโขกโป๊กทั้งโคกและสากกับลิ้นอะไรไปไม่เคยจะเข้ากันเลยและค่ะก็โขกกันไปนะคะไปให้ละเอียดเลยจ้าบดขยี้ขยี้แล้วแต่วิธีของแต่ละคนไปเลยจ้าเมื่อเริ่มละเอียดแล้ว แกะกีบก็ต้องมาทำตามตำราของสามเกลอก็น้อยเหลือเกินตำกระเด็นเต็นซ่านไปหมดจะเอาไปปั่นก็ได้นะ แต่ตามสะดวกเลยค่ะสามเกลอได้ที่เรียบร้อยแล้วนำมาใส่ชามผสมที่เราเตรียมไว้ปรุงรสไปเลยด้วยซอสฝาเขียว ใส่ทีนึงนี่เสียวเป็นโรคไตเลยค่ะอัดเข้าไปเลยค่ะ 6 ช้อนค่ะ เพื่อนๆนับไม่ทันไม่เป็นไรเอาเป็นว่าใส่ตามถนัดแล้วกัน จากนั้นก็ต้องเป็นน้ำมันหอยและรสแซ่บถึงใจเทลงไปเลยค่ะ 4 ช้อนจุกๆน้ำตาลทรายไม่แต่งสีทีนี้ต้องใส่ไปเลย 2 ช้อน เพื่อนๆก็เอาสับปะรดที่เราหั่นไว้บีบคั้นเอาแต่น้ำด้วยนะเด็ดเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นี่แหละสับปะรดจะทำให้ตัวหมูของเรานุ่มยิ่งขึ้น จากนั้นก็เอาซี่โครงหมูมาใส่แล้วก็หมักหมักหมักหยำหยำหยำลงไปเลยค่ะพยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันมากที่สุดแล้วก็ให้สับปะรดออกเนื้อมากที่สุดนะนั้นก็นำไปพักทิ้งไว้ 30 นาที หรือใครจะแช่ตู้เย็นข้ามคืนก็ได้นะครบเวลาแล้วก็เอามาจี่ในกระทะได้เลย ตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนิดนึง เพราะว่าถ้าสมมติเราใช้ไฟแรงหมูของเราจะไหม้ก่อนสุกจ้า คนสงสัยว่าทำไมต้องจี่ก่อนที่จะให้เนื้อหมูของเรานั้นมีความหอมนั่นเอง บ้านไหนใช้เตาถ่านได้นะ เลยกินหอมชื่นใจมากๆ แถมอร่อยอีกด้วยค่ะ ระหว่างจี่อยู่พยายามกลับหมูด้วยนะพลิกไปพลิกมาหมูของเราจะได้ไม่ไหม้จ้า ที่แปลว่าไม่ไหม้อะค่ะสรุปง่ายๆก็คือไม่ไหม้ที่แปลว่ามันไม่ดำนั่นแหละจ้าหมูหอมได้ที่แล้วเติมน้ำลงไปประมาณ 150 มิลลิลิตรก็ตามด้วยเครื่องหมักหมูของเราที่เหลืออยู่แครอทหั่นชิ้นที่เตรียมไว้ก็สับปะรดศรีราชานั้นก็ปิดฝารอเลยค่ะ ประมาณ 10 นาทีก็มากลับนะคะหมั่นคอยคนหมั่นคอยดูด้วยนะ ตอนนี้เราจะเคี่ยวให้น้ำแห้งเดือดเลยค่ะ แต่ถ้าเช็คดูแล้วหมูของเรายังไม่ค่อยสุกมาก สามารถเติมน้ำเพิ่มเข้าไปได้นะ ถ้าหมูสุกดีแล้วไปเลยซอสมะเขือเทศ2ช้อน เพิ่มรสชาติความเปรี้ยวมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็ผัดให้เข้าเนื้อลงไปเลยค่ะ ตอนนี้จะใช้เวลาไม่นานนะ
เพราะว่าตัวซอสมะเขือเทศอาจจะทำให้กระทะเราไหม้ได้
จากนั้นก็ปิดไฟจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยเมนูนี้มีเบิ้ลข้าวอย่างแน่นอน
ระหว่างภาคนี่อยากจะตัดตอนกลับไปกินต่อ
หลังจากดูกันมา เพื่อนข่าวว่าทำยากหรือเปล่าอ่ะเราบอกเลย ยากแล้วก็ไม่ง่าย
อร่อยได้ด้วยรสมือเราเนี่ยแหละ
มาดูค่ะว่าหมูของเราเนื้อยุ่ยแค่ไหนสุดยอดไปเลยจ้า